เรื่องที่ผมจะเล่าต่อไปนี้ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อ10 ปีที่แล้วที่ผมเจอมากับตัว สมัยตอนที่ผมทำงานเป็นตากล้องอยู่ในโปรดักชั่นเฮาส์ต่างจังหวัดแห่งหนึ่ง ที่นี่เรามีกฎเหล็ก6ข้อ ที่ทุกคนต้องปฏิบัติตาม และห้ามฝ่าฝืนเด็ดขาด 1. ห้ามมาที่นี่หลังตี 3 2. ห้ามขานรับเสียงแปลกปลอม 3. ห้ามร้องเพลงหรือผิวปาก ในยามวิกาล 4. ห้ามถ่ายรูปหรือวิดีโอในพื้นที่หวงห้าม 5. หากคุณพาเพื่อนมาด้วยควรจับตาดูกันและกันให้ดี 6. หากคุณนำรถมาตรวจสอบให้ดีว่าคุณได้ล็อกประตูอย่างเรียบร้อยแล้ว เรื่องราวเริ่มขึ้นเมื่อ ตอนผมนัดไปถ่ายงานกับเพื่อน3คนที่โปรดักชั่นเฮาส์ เพื่อนของผมชื่อตัวกับต๋อง พวกเรานัดเจอกันตอนตี 3เพราะเราอยากได้บรรยากาศภาพให้ดูมืดๆแต่เป็นตอนเช้า ผมไม่สนเรื่องกฎสักเท่าไหร่ถึงจะเถียงกันอยู่สักพักก็เถอะ วันนั้นผมมาถึงก่อนพอดี ที่นั่นไม่มีอะไรน่ากลัวเลย มีแค่ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่งอยู่ตรงกลาง เนื่องจากว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการถ่ายค่อนข้างเยอะ ตอนนี้มีแค่ผมคนเดียว ผมก็ขี้เกียจล็อกประตูรถจะได้สะดวกกว่า นอกจากผมไม่ได้สนใจกฎพวกนั้นแล้ว ผมก็ยังสงสัยกฎข้อที่4อีกด้วย ว่าห้ามถ่ายรูปหรือวิดีโอ ถ้าที่นี่มันเป็นโปรดักชั่นเฮาส์มันก็ต้องถ่ายได้สิ ว่าแล้ว ก็ถ่ายรูปเก็บบรรยากาศทดสอบแสงและมุมในภาพรอเพื่อนๆ เพื่อ block shot หน่อยดีกว่า จนมีเสียงของเพื่อนผมทักขึ้นมาพอดี ผมโบกมือเรียกและตะโกนตอบกลับ คนที่มาคือตัว ส่วนต๋องไอ้ผมเองก็ไม่รู้ว่าเขาอยู่ที่ไหน ระหว่างนั้นตัวก็เล่าเหตุผลที่มีกฎแบบนี้ขึ้นมาให้ผมฟังว่า บริเวณนี้ เป็นบริเวณที่มีเรื่องเล่าอาถรรพ์ จากต้นไม้ใหญ่ต้นนั้น มันเป็นจุดที่เมื่อหลายปีก่อนมีคนมาแขวนคอตาย ต่อมาก็มีอุบัติเหตุ ให้รถ บัสคันใหญ่ ของคณะที่จะไปทอดกฐิน ได้ชนต้นไม้เสียชีวิตยกคัน ทำให้คนเชื่อว่าเป็นอาถรรพ์ ผมคิดว่าเป็นแค่การฟังนิทานข้ามเวลา ทั้งคุยเรื่อยเปื่อยหยิบกีตาร์บนรถมาเล่นเพลงและร้องเพลง แต่ต๋องก็ไม่มาสักที ผมเลยเริ่มถ่ายกันแค่สองคน เมื่อถ่ายเสร็จก็ขึ้นรถกลับบ้าน ตัวก็ขอติดรถมาด้วย ในใจตอนแรกที่ผมคิดว่าแหกกฎไปหลายข้อแล้วแต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแบบนี้คงเป็นแค่เรื่องแต่งแน่ๆ จู่ๆต๋องก็โทรมา ผมยังไม่ได้พูดอะไร เขาก็ชิงบอกก่อนว่าตัวตกบันไดขาพลิกเมื่อตอนเย็น ต๋องก็ไปเยี่ยมตัวที่โรงพยาบาล แต่เผลอหลับไปเลยไม่ได้ทักมาบอกล่วงหน้า ผมเองก็คิดว่าต๋องแค่ล้อเล่น แต่เขาก็ส่งรูปของเขาตัวเอง ที่นั่งกินข้าวต้มกับตัวอยู่ที่โรงพยาบาลมายืนยัน ผมนิ่งเงียบไปสักพัก จนแทบจะลืมหายใจ ในหัวเพียงคิดแต่ว่า แล้วตัวที่นั่งอยู่บนรถของผมนั้น ตอนนี้คือใคร